ทีมแกก็รีบรับโทรศัพท์ฉันสิ
สวัสดีครับ
ทีมตอนนี้พ่อแกเสียแล้วนะแกรีบพาลูกเมียแกกลับบ้านมาเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็รีบมาจัดงานศพให้พ่อแก
พ่อเสียเหรอครับ แล้วทำไมพ่อถึงเสียครับแม่
ก็เพราะแกหัวใจวายไงแกจะถามอะไรมากมายเนี่ยแกรีบกลับมาจัดงานศพให้พ่อแกเดี๋ยวนี้เลยตอนเนี้ยพวกฉันจัดการไม่ไหวหรอกงานศพมันต้องใช้เงินเยอะมากเออหรือแกโอนเงินมาให้แม่ก่อนก็ได้หนึ่งล้าน แม่ก็จะได้เริ่มจัดการเรื่องทั้งหมด
แม่ครับ แม่พูดจริงเหรอครับ จะเอาเงินจากผมล้านหนึ่งเพื่อไปจัดงานศพพ่อ
ทีมแกหัวเราะอะไรเนี่ย นี่มันพ่อแกนะ
ที่ผมขำเนี่ยแม่ เพราะมันน่าตลกสิ้นดีครับแม่ พ่อเนี่ย เขาไม่เคยเห็นค่าในตัวผมเลย แล้วอยู่ดีจะให้ผมเนี่ยไปจัดงานศพเหรอครับ ผมไม่กลับไปหรอกนะครับแม่
นี่แกพูดอะไรออกมายังไงอ่ะก็เป็นพ่อของแกนะ
แม่ลืมอะไรหรือเปล่าครับ ว่าพ่อกับแม่เนี่ยทำอะไรกับผมไว้บ้าง ตอนนี้ผมกลับมาเนี่ยเรามีความสุขกันมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับปัญหาของพวกแม่อีก
ทีม แกโกรธพ่อกับแม่ขนาดนี้เลยเหรอแกจะตัดขาดครอบครัวจริงๆเหรอ
ใช่ครับ ผมมาตัดขาด ถึงพ่อจะเป็นยังไงเนี่ยผมก็ไม่สนนะครับ ยังไงเนี่ยผมจะไม่กลับไปช่วยอะไรทั้งนั้น
แกมันลูกอกตัญญูคนอย่างแกไม่มีวันเจริญหรอก
ไม่เจริญเหรอครับแม่ แม่พูดคำนี้มากี่รอบแล้วครับแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็เจริญ และชีวิตผมเนี่ยก็ประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพ่อแม่ด้วยซ้ำ
ทีมแกพูดอะไรแบบนี้แกไม่กลัวเวรกรรมบ้างเหรอ
กลัวเวรกรรมเหรอครับ ผมว่าคนที่ควรจะกลัวเนี่ยน่าจะเป็นพ่อกับแม่มากกว่านะครับไม่ใช่ผม
ทีมแม่รู้ว่าพ่อกับแม่เคยทำผิดพลาดกับแกแต่ตอนเนี้ยพ่อแกตายแล้วนะแกจะปล่อยให้พ่อแกไว้แบบนี้เหรอ
ผมไม่สนใจหรอกครับแม่ จริงๆพ่อไปก็ดีแล้วนะครับ อยู่ไปเนี่ยก็เอาแต่สร้างปัญหาให้ผมกับมาย
แกมันใจร้ายเกินไปแล้วนะ
ผมไม่ได้ใจร้ายครับแม่ ผมเนี่ยแค่ไม่ทนให้ใครมาทำร้ายผมอีกแล้วครับอีกอย่างนะพวกแม่เนี่ยแย่งทุกอย่างไปจากผมทำให้ครอบครัวผมลำบากทำลายชีวิตพวกผมตั้งแต่แรก
ทีมแม่ขอโทษนะทีมแม่ไม่คิดเลยว่าแกจะเกลียดพ่อกับแม่ได้ขนาดนี้
แม่ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเกลียดนะครับแม่ แต่แค่ผมจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วให้ใครมาทำลายชีวิตผม
พี่ทีมนี่พี่จะเกินไปหรือเปล่าตั้งแต่พี่มีเมียเนี่ยพี่ก็เข้าข้างแต่เมียตัวเองหัดฟังแม่ฟังครอบครัวซะบ้างสิในฐานะที่พี่เป็นพี่ชายเนี่ยพี่ควรใส่ใจพวกเราให้มากกว่านี้หรือเปล่าไม่ใช่เอาเรื่องเก่าๆเนี่ยขึ้นมาพูดแบบนี้พี่ไม่ควรนิ่งเฉยนะอีกอย่างตอนนั้นเนี่ยเมียพี่ก็สลบไปเองผมไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้เนี่ยพี่รีบโอนเงินมาให้พวกเราเลยหนึ่งล้านบาทเร็วๆ
ไอ้เจม ไอ้สิ่งที่แกพูดมา มันยังเป็นคำพูดของคนอยู่ไหม แกกับแม่เนี่ย ทำให้ฉันเกือบเสียเมียกับลูกไปพวกคุณเนี่ย ทำเมียฉันเนี่ยหมดสติ แล้วก็มาพูดว่าแค่สลบไปงั้นเหรอ ฉันว่าแกเนี่ย เก็บคำพูดหมาๆของแกเนี่ยเอาไว้เห่าตอนแกใกล้ตายดีกว่านะ เอาแต่พูดว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วมีคนดีๆที่ไหนเนี่ยทำร้ายคนในครอบครัวบ้างอะ และที่สำคัญนะ พ่อเนี่ยเป็นคนทำร้ายมายมากที่สุดแล้ว
โอ้ยทีม ตอนนี้ที่สำคัญที่สุด คือแกต้องมาจัดงานศพให้พ่อแก และแกก็รีบเชิญญาติ เชิญเพื่อนๆมาให้ครบ แล้วก็เลี้ยงอาหารเย็นที่โรงแรมห้าดาว แล้วก็พร้อมจัดงานศพให้พ่อแกให้เรียบร้อย มันต้องใช้เงินจำนวนมากนะ
ไอ้ที่พูดมาเนี่ยมันคืองานศพเหรอครับ ผมนึกว่างานแต่งนะ ผมขอพูดไว้เลยนะครับ ผมไม่มีเงิน ที่จะสนับสนุนอะไรพวกคุณทั้งนั้น และผมจะย้ำครั้งสุดท้ายนะครับ ว่าผมจะไม่ให้เงินแม่สักบาท และผมเนี่ยจะไม่จัดงานศพให้พ่อด้วยเลิกพูดไร้สาระได้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วยเอาเงินทั้งหมดที่เอาไปจากฉันเนี่ยคืนมาด้วยนะ เอาคืนมาทุกบาททุกสตางค์เลยด้วย ถ้าไม่คืนเนี่ย พวกคุณได้เห็นดีกันแน่ ฉันไม่ปล่อยพวกคุณเอาไว้แน่ๆอย่ามาหาว่าฉันหยาบคายแล้วกัน ฉันจะฟ้องพวกคุณให้หมดตัวเลย
ถ้าแกกล้าก็ลองดูสินางลูกสะใภ้ตัวดี แกฝันไปเถอะว่าฉันจะคืนบ้านกับรถเงินให้แก เงินพวกนั้นน่ะมันเป็นของพวกฉัน ถ้าฉันคืนเงินให้แก ตองกับเจมส์ต้องหย่ากัน แกทนเห็นเจมส์กับตองหย่าได้เหรอ
พี่ไมค์นี่พี่พูดบ้าอะไรของพี่เนี่ยถ้าตอนนั้นผมไม่มีบ้านมีรถแล้วผมจะมีเมียได้ยังไงแล้วตอนนี้เนี่ยผมแต่งงานไปแล้วพี่ยังจะมาทวงของคืนเนี่ยนะพี่บ้าหรือเปล่า ไอ้ของพวกนั้นเนี่ยมันเป็นของผมมานานแล้วพี่เลิกทวงสักที
ใช่ แกอย่าไปคิดถึงเรื่องว่าจะได้คืนเลย อีกอย่างเวลาเนี้ยมันไม่ได้มาคิดกันเรื่องนี้ ต้องรีบช่วยกันหาเงิน จัดงานศพให้พ่อพวกแกได้แล้ว ถ้าแกไม่มา แกก็เอาเงินมาหนึ่งล้าน ก็แค่นั้น ถ้าแกให้เงินมาฉันก็จะจัดการเองและฉันก็ไม่ยุ่งกับพวกแกอีก
นี่แม่ ผมบอกแม่แล้วไงครับ ว่าผมกับมายเนี่ยไม่มีทางกลับไปเด็ดขาด และถ้าผมเป็นแม่เนี่ย ผมเอาหัวโขกกำแพงตายไปนานแล้วครับ แม่ครับ แม่ไม่กลัวว่าเวรกรรมเนี่ย มันจะตามแม่ทันบ้างเหรอครับ ถ้างั้นเนี่ย แม่ควรไปปลุกพ่อให้ฟื้นขึ้นมาแล้วแม่ก็ขุดหลุมฝังตัวเองตายไปเลยดีกว่านะครับมันจะได้ประหยัดด้วย เลิกยุ่งกับผมได้แล้วครับแม่
ไอ้ไอ้ลูกสารเลวไอ้ลูกอกตัญญูเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ยถึงได้ลูกชายแบบแกมา
นี่นี่พี่ทีมพี่พูดบ้าอะไรของพี่เนี่ยพี่นี่เป็นลูกที่แย่จริงๆ ตอนนี้แม่กับพ่อของเราตายไปแล้วนะพอใจพี่หรือยังอะ <laughs> ล้านหนึ่งเนี่ยคงไม่พอแล้วแหละพี่ต้องรีบโอนมาให้ผมสองล้านเลยนะ
ไอ้เจมส์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย แกกับฉันไม่ใช่พี่น้องกันแล้ว และครอบครัวของแกเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉัน และถ้าพ่อกับแม่ตายเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของแก ไม่ต้องติดต่อฉันมาอีก เราตัดขาดกันมาเป็นยี่สิบปี แกควรคืนบ้านคืนรถ แล้วก็คืนเงินพวกฉันมาได้แล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะฟ้องแก
นี่พี่ทีมทำไมพี่ทำกับผมแบบนี้เนี่ยพ่อกับแม่ของเราตายไปแล้วทั้งคู่พี่ยังไม่สนใจไม่เคยจะถามสักคำแถมพี่ยังจะมาทวงทรัพย์สินของผมไปอีก จะมีสักกี่คนที่โหดร้ายแบบพี่เนี่ยฮะพี่ไม่กลัวเวรกรรมหรือไง
ฉันว่าคนที่ควรจะกลัวเนี่ยมันคือแกมากกว่านะ และฉันแนะนำให้แกเนี่ยอยู่กับโลกความเป็นจริงได้แล้ว เพราะแกเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ถ้างั้นเนี่ย แกรอหมายศาลแล้วกันนะ
ทำดีแล้วล่ะค่ะ
โอ้ยไอ้ทีม โอ้ยอะไรของแกวะ โอ้ยเจมส์ตอนนี้แม่จะทำยังไงดีอะ แล้วเนี่ยพ่อแกก็มาจากแม่ไป แม่จะทำยังไงดี
แม่ อันนี้ก็ผัวแม่แม่ก็จัดการเอาเองแล้วกัน
เจมส์เจมส์ไอ้เจมส์ผัวแม่ก็พ่อแกไงโอ้ยแล้วแกจะทิ้งให้ฉันอยู่กับพ่อแกแบบนี้เหรอโอ้ยฉันไม่เอาหรอกฉันกลัว เฮ้ย
คำว่าแม่ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เสมอไป ถ้ามันมาพร้อมการหลอกใช้